ไปเด็กๆไปกินข้าวกันเร็วเด็กๆไปกินข้าวกัน
ไม่หิวครับ ไม่หิวครับ
ไม่อยู่ครับ ไม่อยู่ครับ
เอ๊ะไม่หิวกันได้ยังไงอ่ะนี่เย็นแล้วนะ แอบกินขนมกันหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะโกหกกันหรือเปล่าสิงโต ดูไหนอาปากสิอาปากสิครับมีอะไรหรือเปล่าข้างหลังในมือ ไม่ โกหกกันหรือเปล่า เด็กๆรู้ไหม ถ้าเราพูดปดอ่ะเราจะรู้สึกไม่ดี ถ้าเราทำผิดอ่ะเราต้องรู้จักขอโทษเดี๋ยวพ่อจะพาไปดูบันทึกของหนูดีว่าการพูดปดอ่ะมันจะรู้สึกยังไง
ครับ
ครับ
บันทึกของหนูดี ตอนที่ 6 ใครพูดปด ยกมือขึ้น
ดอกไม้สวยจังเลยค่ะแม่
ใช่จ้า ดอกไม้สวยๆทำให้เรารู้สึกสดชื่น
หนูดีอยากช่วยแม่รดน้ำต้นไม้ได้ไหมคะ
ได้สิลูก
ออกดอกเยอะๆนะเจ้าต้นไม้
หนูดี เรามาขี่จักรยานเล่นกันเถอะ
ได้สิ ห้องห้อง ตามมาเร็วเจ้ากะทิ ห้องห้อง
หนูดี ระวัง
ว้าย โอ๊ย
โอ้ ดอกไม้สวยๆไม่เหลือเลย
ดอกไม้พวกนี้แม่รักมากซะด้วย ห้องห้อง
เกิดอะไรขึ้นเด็กๆ
แม่มาแล้วทำไงดี
หนูดี กอกู๊ด เจ็บตรงไหนหรือเปล่าลูก เปล่าครับ
เปล่าค่ะ
บอกแม่ซิว่าเกิดอะไรขึ้น
เจ้ากะทิทำค่ะ
เจ้ากะทิทำครับ นี่ เด็กๆจ๊ะ ถ้าเราทำผิดก็ควรยอมรับผิดนะจ๊ะ ทุกคนทำผิดกันได้ แต่ต้องรู้จักขอโทษ ต้องรู้สึกเสียใจที่ทำและจะไม่ทำอีก หนูจะรู้สึกดีขึ้น ถ้าหนูพูดความจริงกับแม่ แทนการพูดปด ไหน บอกแม่อีกทีซิ ใครทำดอกไม้ของแม่จ๊ะ
หนูดีขี่จักรยานไม่ทันระวังเลยทำดอกไม้หักเองค่ะหนูดีขอโทษนะคะ
ผมทำจักรยานล้มทับแปลงดอกไม้เองครับ ผมขอโทษครับ หนูดีกับกอกู๊ดทั้งสองคนเก่งมากเลยที่พูดความจริง เด็กดีทำผิดต้องกล้ายอมรับผิด ไม่พูดปดนะจ๊ะ
แปลงดอกไม้ของแม่พังหมดเลย
ไม่เป็นไรจ้ะ เรามาช่วยกันปลูกดอกไม้ให้แม่ใหม่ดีกว่า
ต่อไปหนูดีจะไม่พูดปดอีกแล้วค่ะ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์
แล้วสรุปโกหกไหมเนี่ยเราสองคน
ขอโทษครับผมแอบกินขนมไหมครับ
นั่นอยู่ไหนขนมอ่ะ ป๊าดเนี่ยข้าวไม่กินกินแต่ขนม
จริงๆว่ะ
ต่อไปห้ามพูดปดอีกนะโอเคไหมครับ
โอเค
โอเคไหมครับ
โอเคครับ พ่อยิ้มอ่ะ
แล้วพบกันใหม่กับบันทึกของหนูดีในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
เหมียว เหมียว